สวัสดีครับชาวเดอะเว็บเราผมเย็ดเป็ดโฮลิเช โอ้ยไอ้ที่ไม่มีเสียงเสียงแม่งแหบคอแม่งแหบพอดีสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ 7 Days to Die episode ที่4ป่ะวะเอ้ยถ้าผมบอกผิดเดี๋ยวผมขึ้น tag ไว้แล้วกันนะเพราะว่า episode ที่เท่าไหร่คนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วล่ะ และแน่นอนครับว่าเราผ่าน day ที่ 7 มาแล้วนะครับเรากระตุกกระตุกกระตุกเราผ่านคืนวันที่ 7 มาแล้วนะครับคืนวันอันสดใสพระอาทิตย์พระจันทร์กูสีแดง เราจะหลังจากที่เราผ่านคืนแดงเดือดในวันที่ 7 นะครับใน live stream ของเมื่อวันก่อน วันนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นวันที่1อ่ะเรียกว่าเป็นวันแรกของ อีก 6 วันก็จะเป็นแดงเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ว ก่อนจะถึงตอนนั้นผมว่าเราน่าจะต้องอัปเกรดโอ้กระตุกกระตุกแล้วหนาวะ โอ้ ไอ้เชี่ยมันมองไม่เห็นทางโอ้ มึนตาลาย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 เดี๋ยวเคลียร์ผีก่อน โอเคผมว่าเดี๋ยวเราจะอัปเกรดบ้านให้แน่นขึ้นต้อนรับวันที่ 8 นะครับหลังจากใน live stream ที่ผมลองประกันบ้านดูนะรู้สึกว่าบ้านที่ผมทำเนี่ย มันไม่ได้วิ่งมาหาไอ้พวกผีเนี่ยมันไม่ได้วิ่งมาหาเราโดยตรงเว้ยมันวิ่งเข้าไปข้างบ้านแล้วมันตีบ้านน่ะ ตีแบบบ้านผมต่อมาออกมาตัวเนี้ยมันจะทุบพวกเนี้ยมันจะมาทุบแบบพยายามเข้ามาด้านในเว้ยและแม่งทุบได้ด้วยนะโอ้โห ผมบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่ผมพยายามสร้างมากันน่ะภายนอกอ่ะแม่งไม่ได้ผลเว้ยมันต้องกัน ถ้าจะกันต้องกันทั่วบริเวณเว้ยเราจะแบบมักง่ายไม่ได้แล้วอ่ะเพราะงั้นแล้วผมเลยแบบกำลังคิดทบทวนอยู่ว่าไอ้เหี้ยคือเราจะอยู่หลังเดิมดีไหมวะ แต่ก็คงจะอยู่หลังเดิมไปก่อนแหละตอนเนี้ยรอเวลาที่แบบ เราเจอสถานที่ใหม่ๆแล้วค่อยปั้นเดี๋ยวตู้ปืนมันอยู่ชั้นไหนวะ ตู้ปืน หาตู้ปืนก่อนอันนี้เราสร้างมาไว้กันซอมบี้โอเค ตู้ปืนน่าจะต้องขึ้นชั้น2เดี๋ยววันนี้เราลองดูก่อนว่าเรามี lockpick 5อันเนี่ยเราสามารถที่จะ unlock เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลดล็อกตู้ปืนได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราไป safe zone กันดีกว่านะเราไป trader กันดีกว่าว่ามีภารกิจอะไรให้เราลองทำบ้างคือไม่ใช่ลองคือมีอะไรให้เราไปทำบ้าง รับของหน่อย เฮ้ยตรงนี้มันมีรูตรงนี้มีรูจิ้มรูหู ได้กระดูก โอเค คือผมก็ไปดูต่างชาติเล่นมานะผมเห็นกระดูกเขาแม่งเป็นกระดูกดำๆกระดูกเครื่องฮาคิอ่ะแล้วแม่ง แบบเหมือนเขาอัพอะไรไม่รู้มันเป็นคลาส6แล้วแม่งโคตรแรงเลย stealth ตีผีเงี้ยแล้วตีไวเลยนะพวกโครงกระดูกเนี่ย เอ้าไม่มีหนังสือ drop วะ <laughs> นึกว่าจะมีของดีกว่านี้ drop อะไม่ drop แล้ววะ โอ้อันนี้น่าจะ craft รถโอเค เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนมันตู้ปืนมันอยู่ใต้หลังอ๋ออยู่นี่ไง โอเค lockpick เราต้องถือ lockpick ก่อน lockpick เอ้ยไม่ต้องถือก็ได้ปะเมื่อกี้มันมี5 search ไม่ได้ เฮ้ย เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใน 20 วินี้เราจะมีความเป็น เรามีความเป็น thief มากแค่ไหนนะครับความเป็นโจรของเรานั้นเก่งขนาดไหนกันเชียวถ้าเราผมปลดได้ภายใน4อันนี้ผมอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้วะ ไอเชียไม่ได้วะแม่งตู้แม่งล็อกผมเห็นแม่งคนเขา craft กันแบบ lockpick นี่เป็น10เลยนะเอามาปลดตู้แต่ละตู้เนี่ยแล้วผมหาได้แค่เอ้า ผมใช้ lockpick ไปแค่2อันเท่านั้น เปิดตู้ได้แล้ว โอ้ โอ้ โอเค โอเค แม่งไม่มีของดี นึกว่าจะ drop ปืนนะตู้ปืนเลยนะเฮ้ย ตู้ปืนไม่ drop ปืนนะ drop ของแตร่งอ่ะ มันคืออะไรเนี่ยเอาไว้ up armor ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมไป โอ้หมดแรงพูดเลยเฮียหมดแรงจะพูดเลยว่าแม่งเอ้ยของไม่ดีเดี๋ยวเราไปสถานีตำรวจดีกว่า เพื่อ อู้หมา Is it a dog mother อู้ อู้ อู้อู้ อู้ เวน อู้ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ย อุ้ยแรงหมด โอ้ยอย่าตายอย่าตาย ใช้นี่อีด็อกโอ้เอาหมาไปเก็บทีจะตายแล้ว มึงอย่ามากัดกระเป๋ากูสิ เล่นมาตั้งนานไม่ตายมาตายเพราะโดนหมาโง่ๆกัดแล้วทำไมกูยิงไม่โดนหมาวะ ไม่เข้าใจเลยทำไมกูยิงไม่โดนหมาวะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยแล้ว skill อะไรผมนี่หายอะไรหายไปบ้างวะ คือถ้าตายแล้ว skill มันจะหายไง ผมเลยแบบ ไม่รู้ว่าในระดับความยากที่ผมเล่นมันหายไปเยอะไหมนะ แล้วผมดูไม่ออกด้วยว่ามัน skill มัน up มันขึ้นยังไงนะ เชี่ยเอ้ยแล้วผมเรียนสมุด craft มาแล้วมันถ้าผมตายแล้วสมุด craft อันที่ผมเรียนรู้มามันจะหายไหมคือไอ้พวกสมุดพวกนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า up มาเนี่ยมันมีผลอะไรบ้างแบบ up เป็นส่วนของ skill หรือว่า up เพื่อเรียนรู้แบบว่าเรียนรู้ของ craft ใหม่ๆอย่างนี้ป่ะ นี่ผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้เดี๋ยวรบกวนผู้รู้ด้วยนะรบกวนผู้รู้หน่อยคือผมก็งงเหมือนกันว่าสมุดบางอันเนี่ยมันเป็นสมุด craft พอเราเรียนรู้ปุ๊บถ้าเราตายมันจะตกไหมอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้เหมือนกันมันไม่รู้ดิผมไม่รู้ว่ะเดี๋ยวนะตอนนี้คือ ดูก่อนอันนี้พอกูตายปุ๊บผีแม่ง respawn ใหม่เลยผีแม่งไปอยู่ที่อื่นเลยโห เข้ายังไงล่ะพ่อต้องมุดเข้า ต้องมุดเข้าละอ๋อไม่ต้องมุดลืมไปเข้าอีกทางหนึ่ง อุ้ยเหี้ยมันตกใจ <laughs> กูตกใจตกใจหุ่นรองเสื้อ โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงร่อยคัก เฮ้ย โอ้ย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 เดี๋ยวไม่ติดเดีย motherfucker ไม่ใช่ว่าแมวเข้ามาในห้องกูปะเนี่ยเนี่ยทรงเหมือนใช่นะ เราไม่ได้ติดสถานะอะไรใช่ไหม อะไรกระตุกกระตุก โอเคเดี๋ยวเราจะไปสถานีตำรวจกันนะครับเราจะเพราะมันถ้าผมจะผิดมันน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรมันน่าจะมีไอ้นี่อยู่ มันน่าจะมีตู้ที่ผมยังไม่ได้ปลดนะฮะเดี๋ยวลองไปดูก่อน เพราะว่าผมจะได้มันมีหลายบ้านเลยที่ว่ามันล็อกไว้แล้วผมไม่สามารถที่จะปลดมันได้นะเพราะไม่มี lockpick แล้วมัน craft ได้ด้วย มัน craft ได้ด้วย แต่เดี๋ยวผมต้องจำก่อนว่าผมไอโรตำรวจนรกเนี่ยมันอยู่ไหน โอ้กระตุกกระตุก คอมกูแรงอยู่นะ <laughs> คอมกูก็แรงอยู่นะ โอเค เดี๋ยว เพิ่งตายมาเดี๋ยวขอฮีนก่อน เดี๋ยวดูพวกชุดอะไรเรื่องร่างกายก่อนนะใกล้พังแล้วนี่หว่าไอพวกนี้มันไม่พังเหรอวะเนี่ย ครับเป็น scrap อันนี้เอามาไว้เผื่อฉุกเฉิน โรงตำรวจไปทางไหนนะ เฮ้ย2 ทุ่มแล้วนี่หว่าไอ trader ก็ปิดแล้วดิ เวน งั้นเดี๋ยวเราหาบ้านสักหลังแล้วลองแบบสืบค้นดูแล้วกัน มันมีบ้านหลายหลังที่ผมยังไม่ลงแบบละเอียดเลยนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าไอ้บ้านพวกนี้แม่งแบบมี แบบของใต้ดินลับๆด้วยนะ มันจะลับและล้ำไปไหนไม่รู้เหมือนกัน โอเค เกรงใจขวานกูหน่อยโอ้กระตุกกระตุกโอ้ลืมไปว่าเข้าทางนี้ไม่ได้ <laughs> เราต้องอ้อมไปเข้าด้านหลังครับเราเป็นโจรเราต้องเข้าด้านหลังนี่ เรามางัดลงตำรวจทั้งทีเราต้องไปให้สุด โอเคเอาออกไม่ต้องปีนละพอเราเปิดสวิตช์เรียบร้อย โอ้ my โอ้ my โอ้ my โอบามา สวย พูดดังไม่ค่อยได้ครับเน้นเสียงไม่ค่อยได้จริงๆโทษที เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกู stealth อยู่นะ กู stealth อยู่นะเว้ยกู stealth อยู่นะเฮ้ย stealth อ่ะรู้จักคำว่า stealth ไหมสออะสะตอเอลเตลน่ะรู้จักว่า stealth อ่ะ stealth รู้จักว่าเฮ้ย ขอเฮ้ยห้องนี้มันปิดเองได้ไงวะเราปิดไว้วะเฮ้ยมันจะพัง มันจะพังลงไปนอน หัวจุ่มประตูไปทีนึง ใครทุบ ใครทุบเฮ้ย ให้เกียรติหน่อยนะครับที่นี่โรงพักนะครับที่นี่โรงพักทุบอะไรเกรงใจเจ้าของด้วยนะครับ ขโมยเก้าอี้ก่อนเลย บอกเขาเกรงใจกูขโมยเก้าอี้ก่อนเลย แต่ของยังไม่รีฮะ ผม set day ให้มันรีแบบไวอยู่นะผมว่า โอ้ fuck โอ้ shit โอ้ fuck โอ้ shit ลงไปนอนหนึ่ง โอ้ fuck โอ้ shit โอ้ fuck โอ้ shit โอ้ fuck โอ้ shit เหลือตัวนึง สวัสดีครับมึงหิวประตูเหรอ โอ้ fuck โอ้ shit ลงไปซ้ำ กระมังเรียกหม้อ ตอนแรกผมเห็นเป็นถุงขยะนะตรงแบบมันเหมือนผี witch ใน Left 4 Dead อะ เฮ้ย Stealth kill motherfucker โอ้ โอ้ my ไอ้เหี้ยนี่ตัวใหญ่จังวะ โอ้โห Boomer โอ้ไอ้เหี้ยมันพ่นสไปร์ได้ พ่นสไปร์ได้อีแฟนต้า ไอแฟนต้า โอ้โห full damage มันเริ่มกลับมาแล้วครับไอตัวนี้ โอ้โหชิบหายละ Boomer dead เออชิบหายกดผิด ชิบหายผีจะบุกเข้ามาไหมวะ หลงไปกดยิงอะ กดผิดฮะไปกดคลิกซ้ายค้างจะเลินละ โอ้เวน ผี spawn ผี respawn ใหม่แต่แบบ สิ่งของไม่ respawn เว้ยพวก loot ไม่ respawn อ่ะ นี่ผมก็เล่นเลย day ที่ผมกำหนดไว้แล้วนะหรือว่าผมต้องปรับอะไรใหม่ คือผมแบบ อยากเล่นชิวๆ easy easy นะฮะ save นี่ save แต่ผมพอเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเค3ล็อกกับตู้นิรภัยผมว่ามันน่าจะยากกว่าตู้เฮ้ยแต่มันมีรูปเดทอยู่ซ้ายล่างอ่ะมันคืออะไรอ่ะคือผมตายครั้งนึงคือจบเลยเหรอ หรือยังไงวะ เฮ้ยไม่ได้วะอันสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยหมอ ครับ อ๋อมัน ไม่ได้เริ่มใหม่ อ๋อผมพอเข้าใจระบบละ อ้าว มึงเอาเฮียอะไรมากูเนี่ย เอามา crossover กับชุดใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมงงกับ โอเคตอนนี้ผมได้ข้ามมา เป็นช่วงเวลา 4:50 นะครับเกือบ 5:00 แล้วก็ผมก็นั่งสิงอยู่ในโรงพักอะไรก็หาอะไรดูไปเรื่อยแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยว่า ผมควรจะถ้าผมอยากจะ craft lockpick เนี่ยผมทำยังไงได้บ้างอ้าวทำไมกูโดนตบฟรีวะอ้าวโดนตบได้ไงเนี่ย ผมกดว่ามันต้องแบบว่ามันต้องเรียนรู้ก่อนเราต้องไปหา lockpick ที่มีแบบว่ามันจะเป็นรูปหนังสือสีขาวบนมุมซ้ายนะอ๋อมันตบขา ปั่นเกินไปแล้วนะกูยังไม่เดินให้มึงตบโดนเลย มันต้องประมาณนั้นนะผมถึงจะสามารถ craft lockpick ได้ฟังแล้วตอนนี้คือ ต้องตะเวนหาพวก lockpick ธรรมดาไปก่อนฮะ และผมก็ต้องแบบว่า craft พวกโต๊ะ craft ด้วยนะเพื่อเอามาสร้างแบบ ของที่มัน เขาเรียกว่าอะไรของที่ชิ้นใหญ่ๆมันต้องมีแบบ โต๊ะช่างอะไรเงี้ย โอเคตอนนี้ผมก็รอเวลาให้6 โมงเช้านะเพื่อเวลาที่เป็นเวลาที่ trader มันจะเปิดให้เราเข้านะไม่รู้ว่ามันเปิดได้หรือยังนะเดี๋ยวผมขับเข้าไปดูก่อนคือจำได้ว่าในไลฟ์เนี่ยผมขับเข้าไปใกล้แล้วอยู่ดีมันเด้งผมออกนะฮะมัน warp ผมออก เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้กัน warp ออกอีกปะวะ อ้าวไม่ warp อ้าว warp แม่งเตะโด่งออกมาเลย <laughs> โอเคต้องรอ6 โมงเช้าก่อนนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหา search อะไรแถวนี้ก่อน เดี๋ยวไปตีต้นไม้ก่อนเก็บไม้ไว้ ช่วงนี้ไม้ไม่ค่อยพอ ผมปลูกต้นไม้ไว้แถวบ้านเยอะเอาการเลยนะ แม่งเหมือนกับผมทำสวนยางอะ ต้นไม้โคตรเยอะเลย ใครเดินผ่านมานี่บอก โอ้โห นี่น้องบราวนี่สวนยางสวนยาง <laughs> โอเค โอ้ ลำละ900เลยเหรอ เยอะนะ เจ๋ง ตั้งแต่ผมได้ขวานนี้มา ผมรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะ แบบมันตีได้ มันตีได้เร็วอะแบบว่าหมายถึงแบบมันทำผลกำไรได้เร็วกว่านะ เร็วกว่าอันเก่าแล้ว มันพังยากด้วย แล้วแม่งตีแรงด้วย แต่ข้อเสียคือนั่นแหละฮะ กิน stamina แต่ตอนนี้ stamina เราก็แบบ up มาเยอะประมาณนึงละ มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่แบบมันก็เยอะกว่าเดิมหน่อยอะ โอเค อีก8นาที เอ้ยอีก8วิก็ เอ้ย อีกประมาณ 1.50 วินาที ของอีก 8 วินาที เราก็จะสามารถเข้า trader ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรอเลยแล้วกัน ตัวหนักมากตอนนี้ ผมเป็นคนที่แบบพกของแบบพกเดินทางหนักนะ ไม่ใช่สายเดินทางเรา เพราะงั้นแล้วเวลาแบบหนีผีก็จะหนียากหน่อย เพราะตัวไม่หนัก โอเค1นาที เดี๋ยวรอมันตึ้งเดี๋ยวรอให้อันนี้มันร้องขึ้นมาก่อนนะรอมันมีแบบมันจะเป็นเสียงแบบคนใช้โทรโข่งเราก็สามารถเข้าได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องซ่อมขวานละ ขวานก็ใกล้พังละ เออ trader ได้ทำการเปิดแล้วไอ้พวกระยำแกสามารถเข้ามาซื้อของได้ โอเค ผมยังไม่น่ายังไม่รับ quest ทำอะไรตอนนี้นะ เดี๋ยวผมขอเตรียมความพร้อมก่อน เพราะตอนนี้ระหว่างที่ผมออกมาฟาร์มช่วงตี 4นะ ผมก็เจอพวก feral แล้วใช่ไหมเขาจะเรียกว่า feral ใช่ไหมไอ้พวกตัวที่มันกระโดดวิ่งไวๆอ่ะเออผมเคยเจอพวกนี้ในอะไรนะ เกมซอมบี้อะไรนะ State of Decay นะฮะ ผมเห็นถึงความน่ากลัวนั้น แล้วผมก็ไม่อยากมาเผชิญโชคกันในนี้อีก อะไรที่มันหมดกรรมหมดเวรแล้วก็ให้มันหมดกันไป เดี๋ยวผม โอ้ มี lockpick ขายนี่หว่า5อัน300เอาไปเปิด เอาไปขายพวกตู้เซฟอะไรมันยังไม่คุ้มเลยอะไม่มีอะไรเลยว่ะแบบไม่รู้จะขายอะไรแล้วก็ไม่รู้จะยังไงต่อด้วยเดี๋ยวผมกลับไปที่แคมป์เดี๋ยวผมกลับไปที่โรงตำรวจใหม่ก่อน No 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 not today man no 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 fuck you bitch shit โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ป้อมตำรวจใหม่ก่อนนะฮะเว้ยไปที่ป้อมตำรวจใหม่ก่อนเพราะว่าผมจะไปปลดล็อกกล่องที่ผมยังไม่ปลดนะเรามี lockpick แล้วไอ้กล่องเวนเนี่ยมันใช้2อัน ผมใช้ไปแล้วอันแรกเท่าที่คนเห็นเหลืออีกอันหนึ่งโอเค เราต้องไปทางไหนวะ
ฮะ
อ๋ออุ้ยทองเหรอ เศษทองทองคำเปลวปะวะ
ฮะ
โอเคนะครับก็ครับโต๊ะครับไม่ได้นะ เพราะว่าอุปกรณ์เราขาดไป 9 อันนะเราขาด อันนี้มันเป็นเหมือนมอเตอร์นะฮะมันเป็นเหมือนมอเตอร์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยผมขาดอันนี้ Machine Part เอ้ย Mechanical Part เนี่ยผมขาดอันนี้อยู่ 9 อัน ผมถึงจะ craft ได้ แล้วผมไม่รู้จะไปหาจากไหน เดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยว part หน้าเรามาแบบทำภารกิจดีกว่า เรามาหาของกัน แล้วถ้าหาของเสร็จเดี๋ยวก็ไปน่าจะมุ่งไปทำ quest เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวทำโต๊ะ craft เสร็จทำ quest เสร็จก็ดูก่อนดูอีกทีนึงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร แต่ใน episode นี้เดี๋ยวผมขอจบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมสั้นพยานขอโทษด้วย แต่ถ้าเกิดใครสนุกก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าดูแล้วหมั่นเคี้ยวหรือดูแล้วรู้สึกเจ้าของช่องแม่งเล่นโง่ดีก็ฝากแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับขอบคุณมากที่ชมวันนี้เราอยู่ fucking baby แบบ